ยังอยู่ในเรื่องของนี้เลยค่ะนะคะ รากศัพท์คำว่า spect ค่ะ วันนี้พี่มีคำอีกคำหนึ่งมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือคำว่า aspect ค่ะ aspect จะเกี่ยวอะไรกับรากศัพท์ spect ที่แปลว่ามองหรือดูนะคะนะแน่นอนค่ะคำว่า aspect แปลว่าแง่มุมค่ะคำนี้เจอบ่อยๆ ใช้บ่อยๆเลยนะ ใครที่แบบว่าอยากใช้ศัพท์แบบหรูๆไฮโซอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะลองใช้คำนี้นะคะ aspect แปลว่าแง่มุมนะคะนะแง่มุมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออนะซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับการมองการดูถูกไหมแง่มุมอ่ะมันก็แล้วแต่มุมมองของเรานะคะดูตัวอย่างประโยคแล้วกันนะคะประโยคนี้ค่ะ โควิด nineteen affects almost every aspect of his life อ่าเขาบอกว่าโรคโควิด สิบเก้า ก็คือโรคโควิดเนี่ยนะคะนะได้อะไรคะส่งผลกระทบในแง่มุมต่างๆของชีวิตเขานะคะนะ every aspect of his life ก็คือในทุกๆแง่มุมของชีวิตนะคะอ่านะเพราะฉะนั้นเราใช้คำว่า aspect เนี่ยก็คือแง่มุมอย่างเช่นแบบในในเรื่องของการงาน ในเรื่องของเอ่อเพื่อน ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของรายได้อะไรประมาณนี้เนี่ยอย่างแต่ละแง่มุมอย่างเงี้ยในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า aspect นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นมาจากรากศัพท์คำว่า spect แน่นอนนะคะนะจำเอาไว้ค่ะคำนี้เผื่อไปเจอในข้อสอบ ครั้งหน้าจะเป็นคำว่าอะไรนะคะจากรากศัพท์นี้นะคะ หรือเป็นรากศัพท์อื่น เดี๋ยวมาติดตามดูกันวันนี้เอาไว้เท่านี้ บ๊ายบายค่ะ